อรุณสวัสดิ์ people ทั้งหลาย มือนี่โอ้ วันนี้มาขับรถ Ninja 300 นะครับ ขับบ้าง อยากลองให้อยากลองอยากได้เสื้อสปอร์ต เบื่อแล้วขับ M 3ไม่มอง ต้องขับ 300 ขึ้นไป แซวเล่นนะครับขำๆนะครับ อันนี้รถพี่ชัยนะฮะ มันเท่จริงๆเลยว่ะขับโซสปอร์ต แต่เมื่อยนะฮะ แต่เพื่อความเท่เราก็ต้องทำใจ กันสักนิด เวลาเราขับรถพวกนี้กลับไปขับรถตัวเองนี่คือเราจะเสียอารมณ์นิดหน่อยนะเพราะรถเรามันไม่ได้เท่าพวก2สูบนะฮะซีซีก็คนละเรื่องละ โอ้ ไม่ได้ทำคลิป 2-3 วันนะฮะ โทษทีนะครับไม่มีเวลาเลยวันนี้ก็นะ มาทำให้ดูซะเลย แต่ไม่ใช่ขับเอ็มนะสายเงียบครับสายเงียบ รถไม่น่าติดนะ ชื่นชอบผลงานก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วยเด้อ แม่งใส่กางเกงยีนแบบเพิ่งไปตัดขามาแล้วมันไอ้นี่นะ เย้เอ็มแต่งเต็ม สวยงามตามท้องเรื่องโอ้โหสองคันด้วย เช้าเช้านี่มันจะมีสาวๆให้มองไหมวะ เราจะมาตึงหน้าให้สาวๆมองนะ <laughs> ขอไปก่อนเด้อ <laughs> ชุบ โอ้ โอ้ชอส เบรกดีมากเลย อันนี้ก็ต้องถามนะครับผมสูงเท่าไหร่นะครับผมสูง163นะครับนี่ผมขาผมถึงนะ <laughs> แต่ขย่งนะ แต่ถึงครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับรถผมเอ็มผมก็ความสูงประมาณนี้ครับ เห็นรถเล็กแต่ว่า ยกโช้คขึ้น ให้มันสูงขึ้นนะฮะ รถมันตูดมันยกมันก็จะสวยครับ ในความคิดผมนะ เราจะบิดหมดเปลือก อันนี้กันสะบัด อีกไม่รู้แกตากแดดสีซีดมาเลย อะไรสายสิญจน์เต็มไปหมดเลยเนี่ย <laughs> ลุย โอ้150 150มันต้องไปได้อีกนะครับแต่ผมเบอร์โอ้ยดีนะไม่ซิ่งมานี่หลังนี่เละเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้เพิ่งเห็นน้ำ รู้สึกปลดปล่อย ผมบอกพี่ชายไปแล้วว่าผมขอซัดนะครับผมมีเรื่องเครียดเยอะครับช่วงนี้ ผมขอปลดปล่อยพี่ชายบอกเต็มที่เลยครู จัดไป ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ โหถ้าท่อ รอแกใส่ท่อเนี่ย ลั่นๆเลย โอ้กองตับ สุดเคย นี่ขนาด300ซีซียังมันขนาดนี้เลยอะ ถ้า600จะขนาดไหนวะเนี่ย สนุกครับฝุดๆเลย ขนาดท่อเดิมเสียงยังออกอะคิดดูดิ รอบอย่างเร็วอะไวยิบหาย สุดๆไปเลย เดี๋ยวว่าจะยืมรถแกไประยองอยู่นะครับ เอาใจไปลอยทะเล <laughs> พอดีไปเที่ยวหาเพื่อนนะครับ จริงๆมันมีกระจกหลังทำไมผมไม่มองอะ <laughs> ด้วยความที่มันไม่ขับรถไม่มีกระจกแล้วมันชินไง <laughs> ลืมว่ามีกระจกหลัง มันจริง เริ่มเมื่อยมือแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอชาวไบเกอร์โอ้โหไม่มองหน้ากันเลย ขาต้องเขย่งฮะ <laughs> เกิดมาเตี้ยต้องทำใจครับ แต่ขับได้นะครับ ต่อให้เราตัวเล็ก เราก็ขับได้ครับ ถ้าเรามีทักษะในการประคองรถนะครับ โอ้เชี่ย <laughs> ผมจะกดปิดไฟเลี้ยว <laughs> เผลอไปบีบแตร <laughs> อายเลยกูเหี้ยเฮ้ย ไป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  ปิดมองก่อนมองก่อนอุ้ยน้ำ โอเค เจอกัน คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับอรรถรสอย่างเมามันนะ See you.